สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับสู่ช่องเล็กๆของเราเนาะ LSW แฟนผีครับ เพ <coughs> จของเด็กผีสายอวย วันนี้ครับเพื่อนๆเหมือนเดิมเรามาพูดคุยถึง โค้งสุดท้ายนะครับผมของตลาดซื้อขาย ของปีนี้นะครับผมก็ น่าจะโค้งสุดท้ายแล้วไหม เพราะว่าตอนนี้มันก็วันที่ 21 แล้วนะครับอีกไม่กี่วันนะครับตลาดซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราไม่ใช่ดิ ตลาดซื้อขาย ในตลาดฟุตบอลนะครับผมก็จะจบแล้วนะครับแน่นอนว่า ตอนนี้เราหวังดิวได้ประมาณ 1-2 ดิวนะครับว่าเราจะสามารถซื้อเข้ามาได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ นักเตะของเราที่ปล่อยตัวไปแล้วนะครับผมก็ณตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับแน่นอนนะครับผมณตอนนี้คือมันมี Here we go มาแล้วครับ Here we go นะครับ <laughs> แต่ไม่ใช่ขาเข้านะแต่เป็นขาออกครับฟาคุโดเปยิสตี้นะครับผมก็ เรียบร้อยนะครับด้วยค่าตัวที่ไม่แพงนะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะนะครับ ก็คือปล่อยตัวออกไปในราคาแค่ประมาณ 5-6 ล้านนะครับผมแล้วก็ พ่วงด้วยสัญญาเขาเรียกว่าไงนะ การแบ่งนะครับผม รายได้จากการขายฟาคุโดเปยิสตี้นะครับผมก็แน่นอนมันเป็นดีลสุดฉลาดของอีดิออนอีกหนึ่งดีลนะครับก็คือเราปล่อยตัวไปในราคาที่ไม่แพงนะแล้วก็ปล่อยให้เด็กมันไปเติบโตแน่นอนครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามีเขาเรียกไงนะ จะมีรายได้นะครับในการขายฟาคุโดเปยิสตี้ ข่าวต่อไปของสโมสร พานาติไปกอสอะไรสักอย่างหนึ่งผมขออนุญาตด้วยผมอ่านชื่อไม่คล่องนะครับเพราะว่ามันอ่านยากมากนะครับสำหรับผมเนาะนะครับ เป็นลีก นอกลีกอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่อยู่ใน5ลีกใหญ่ในยุโรปผมยังแปลกใจเลยนะว่า เฮ้ยระดับฟาคุนโดเปยิตี้อ่ะ คือ สโมสรใน5ลีกใหญ่อ่ะ ไม่สนใจกันเลยเหรอแม้แต่สโมสรเดียวผมยังงงเลยตอนแรกผมยังคิดว่าไปลีกเอิงไหมไปนู่นไปนี่ไหมสุดท้ายไปลีกที่แม่ง นอกลีกเลย แบบนอก เหนือ5ลีกใหญ่ ในยุโรปเลยก็ยังแปลกใจอยู่นะครับว่าเฮ้ยระดับฟาคุนโดเนี่ยนะ เขาไม่ได้อยู่กับทีมใหญ่อีกแล้วนะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าในอนาคตฟาคุนโดจะได้กลับมาโลดแล่นใน5ลีกใหญ่ใน ยุโรปอีกหรือเปล่าก็เป็นกำลังใจให้น้องมันครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับฟาคุนโดเป็นนักเตะที่ผมชอบหนึ่งคนตั้งแต่ย้ายเข้ามาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับคล้ายๆกับแดนเจมส์คล้ายๆกับเดลเจมส์ผมชอบเขานะเขาขยันวิ่งไม่หมดนู่นนี่นั่น แต่ก็โดนปล่อยตัวไปนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ลีดไหมลีดยูไนเต็ดก็ดีใจกับน้องมันด้วยนะครับผมสำหรับแดนเจมส์นะครับ ฟาคุนโด เปเยตตี้ไปแล้วนะครับแน่นอนนะครับอีกหนึ่งคนที่ณตอนนี้มีข่าวแล้วก็โหมข่าวกันหนักมากนะครับก็คืออีกหนึ่งคนสกอตแม็กทอมิเน่ครับลูกหม้อสโมสรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็มีแนวโน้มนะครับที่จะย้ายไปนาโปลีสูงมากณตอนนี้นะครับผมแน่นอนครับมันมีข่าวตั้งแต่วัน2วันก่อนแล้วว่านาโปลีให้ความสนใจเว้ย จะซื้อนะครับ แม็กทอมิเน่ในราคา30ล้าน คือผมยังงงกับข่าวอยู่นะคือจะซื้อในราคา30ล้านแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตั้งราคาไว้ที่30ล้านแต่ว่า หน่วยเงินมันไม่ตรงกันนะเพื่อนๆผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนมันน้อยกว่ามากกว่านะอันนี้คือถ้าเพื่อนๆรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับก็ผมยังงงกับค่าเงินตัวนี้อยู่ คือนาโปลีสนใจ30ล้านแมนยูจะขาย30ล้านคือมันตรงกันนะตอนเนี้ย แต่มันมีไอตัวค่าเงินที่ไม่ตรงกันผมคิดว่านะนาโปลีจะยื่นในตัวค่าเงินที่มันต่ำกว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการนั่นแหละนะครับก็ จบกันอยู่ตรงกลางได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับผมก็ต้องรอลุ้นนะครับแล้วก็มีทิ้งท้ายของโรมาโน่ คือนาโปลีต้องไป ทำดิวกับลูกากูให้มันเสร็จซะก่อนนะครับถึงจะมาดิวของแม็กโทมีได้นะครับแต่ว่านะครับ นาโปลียังให้ความสนใจกองกลางอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็คือโซฟิยานอัมราบัตเพราะฉะนั้นดิวนี้อันตรายครับเพราะนาโปลีมีทางเลือกนะครับ ถ้าแมนยูนะครับอยากได้ตังค์นะเอาจริงๆเลย ขายแม็กทอมแล้วปาดหน้าเอา <laughs> ปาดหน้าเอาอัมราบัตแม่งเลยนะถ้าเป็นผมนะคือแบบ ถ้าจะซื้อไม่ใช่ถ้าจะซื้อถ้าจะเอาจริงๆอ่ะคือขายแม็กทอมแล้วไปซื้อโซเฟียนอัมราบัตดีกว่า นะถ้าสองตัวนี้นะถ้าเกิดดีลที่มันเกี่ยวข้องกันนะขายแม็กทอมไปเอาโซเฟียนอัมราบัต หรือถ้าเราตัดได้นะครับตัดอัมราบัตได้ อยากไปซื้ออูคาเต้เราก็มีตังไปซื้อนะครับถ้าเราขายแม็กทอมิเน่ได้ เป็นดีลที่สำคัญนะสำหรับผมสำหรับดีลของแม็กทอมิเน่คือถ้าเกิดคุณขายได้อะคุณจะมีเงินก้อนที่จะไปเสริมทัพนักเตะอีกคน2คนเลยนะครับ ถ้าเกิดใครคิดเห็นเหมือนกันคอมเมนต์บอกผมหน่อย <laughs> สำหรับดีลของแม็กทอมคือผมอยากให้ขายมากแล้วก็ มันมีทีมให้ความสนใจแล้วอ่ะ แม็กทอมนะครับผมอยากย้ายแล้วนะครับเราก็ต้องขายเขาให้ได้สำหรับสกอตแม็กทอมิเน่นะครับ ส่วนขาเข้านะครับอัปเดตนะครับเกี่ยวกับ อูกาเต้นะครับอูกาเต้แน่นอนนะครับณตอนนี้นะครับผมคือมันจ่อจะได้ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับผมคือเราสามารถตกลงค่าเหนื่อยตกลงค่าตัวไม่ใช่ดิตกลงค่าเหนื่อยตกลงโปรเจกต์นะครับกับทางอูกาเต้เรียบร้อยแล้วนะครับมันเหลืออยู่อย่างเดียวตอนนี้คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงกับเปแอสเชยังไม่ได้ตกลงกับปารีสแซงแชร์กแมงยังไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับผม ถ้าเป็นไปได้ณตอนนี้คือข่าวมันโหมมาหนักมากว่า เรา เราไม่ทำดีลซื้อขาดนะครับผมก็คือเราทำดีลเช่ายืมนะครับ ยืม1ซีซั่นแล้วก็ ในส่วนปีหน้าเราค่อยซื้อขาด อันนี้คือเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับผมคือ เราได้เห็นดีลหลากหลาย ของ เอดิออส มากนะครับผมในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นดีลในการแบ่งจ่าย ดีลในการต่อรองราคาดีลในการซื้อคู่เนี่ยจะมาดีลในเรื่องของการ แบบเขาเรียกไงนะ ยืมมาก่อนนะครับผมยืมมาก่อนแล้วปีหน้าผมถึงจะซื้อขาดคุณ ดีนะ สำหรับผมดีนะคือหนึ่งมันช่วย save งบประมาณในฤดูกาลนี้ลงนะครับผมแต่ว่า อย่าลืมว่าการยืมแล้วซื้อขาดนะครับผมมันเป็นการซื้อไม่ใช่ดิมันเป็นการใช้เงินในอนาคตอ่ะ คือ ในอนาคตในฤดูกาลหน้า ไม่ว่า อูกาเต้จะฟอร์มดีฟอร์มไม่ดียังไงคุณก็ต้องซื้อขาดมันเป็นการบังคับซื้อครับ ถ้าอ่านจากข่าวของโรมาโน่เนาะคือมันเป็นพ่วงสัญญาบังคับซื้อขาดนั่นแหละนะครับผมก็แน่นอนมันคือการใช้เงินในอนาคตในงบประมาณของปีหน้าแต่คุณจะประหยัดงบในปีนี้ลงไปเยอะมากถ้าเราคิดว่านะครับผมอูกาเต้มาแล้วนะครับจะเป็นตัวจริงจะเป็นตัวหลักยาวๆทำได้ครับสบายแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าจะเอามาแบบ long term ก่อนอ่ะ มันไม่เหมาะสำหรับดีลอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมันต้องมีความมั่นใจอะไรสักอย่างของ เอดิออส แล้วก็ผู้จัดการทีมของเราเอริก เทนฮากครับว่าอูกาเต้มาคุณต้องเล่นได้แล้วคุณจะต้องเป็นตัวหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยาวๆ ถ้าคุณจะทำดีลแบบนี้นะสำหรับผมเองนะครับผมคิดเห็นประมาณนี้นะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับดีลณตอนนี้นะครับดีลของ ฟาคุนโดนะครับไปแล้วไปบายเจ้าน้องหนูด้วยไอ้เจ้าน้องมันด้วยนะครับก็ขอให้น้องโชคดีดีลของสกอตแม็กโทมิเน่ครับกับนาโปลีแน่นอนนะครับผมอยากให้ขายอยู่แล้วแล้วก็ผมคิดว่าทุกคนเองก็อยากให้ขายนะครับสำหรับสกอตแม็กโทมิเน่นะครับแล้วก็มีดีลนะครับผมของ กูกาเต้ที่ตอนนี้จ่อมากๆแล้วในการทำสัญญา ในการเช่ายืมแล้วก็บังคับซื้อขาดในปีหน้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ3ดีลนี้ครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วก็อย่าลืมใครที่ฟังจบคลิปนะครับยังไม่กด Subscribe ช่องรบกวนกด Subscribe ให้หน่อยใครยังที่ไม่กดไลค์กดไลค์ให้ผมคนละทีครับฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้บ๊ายบาย